นอยซี่ ขนนิ่มมากเลยครับ หลังจากผัดขนแล้วนะ ตัวนี้ผัดขนละ ขนไม่ค่อยร่วง ก็จะมาเล่นกับมันบ้างเป็นบางครั้งครับ ก็นี่เลี้ยงไว้ที่บ้าน นอยซี่ ตัวนี้ชื่อนอยซี่นะ ส่วนตัวนี้ชื่อดงกิวครับ ตัวนี้สักสิบเอ็ด สิบสองปีละ ตัวนี้สัก นอยซี่นี่สัก กี่ปี ห้าหรอ เอ๊ะ ไม่สิ หกปี น่าจะสักหกปี หืม เป็นหมาขี้อ้อน เป็นหมาขี้อ้อนแล้วก็ไม่ยอมให้ใครใกล้ผมด้วย อย่างดงกิวมามันก็จะแบบ ทำตัวเบียดเบียดอะไรเงี้ย อืม นอยซี่ นอยซี่ลูก ฮัลโหล นอยซี่ <laughs> ฮะ ขนมันนิ่มนิ่ม ชอบมากเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมาขนสั้นแบบตัวเนี้ย ไอตัวนี้หมาขนสั้นนะ มันขนจะไม่ค่อยนิ่มนะ แต่นี่หมาขนยาวคือขนนิ่มมากเลย เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วครับ คือผมจะต้องมา ไปดูความเรียบร้อยของกรงที่ฟาร์มนะ ตอนกลางคืน อืม หลังจากที่ น้องเขา ดูแลหมาแล้วเงี้ย เขาก็ให้เขาดูแลเช้ากับเย็น แล้วก็ผมก็จะมีไปดูไปซ่อมอะไรบ้าง ไปดูความเรียบร้อยของอุปกรณ์บ้าง ตอนกลางคืนก็จะไปดูว่าเออ เขาลืมปิดไอ้นั่นไอ้นี่ไหม หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ไปปิดแอร์กรงหมาด้วยอะไรเงี้ย จากนั้นก็บางทีก็มานั่งเล่นกับโจนี่ นานๆทีก็มาเล่นทีหนึ่ง ก็ปกติก็เล่นแค่เล่นผ่านกรงครับ เดินไปเดินมาอะไรเงี้ย แต่มันน่ารักดีนะเนี่ย ขี้อ้อนครับ หมาพันธุ์นี้ขี้อ้อน แต่เพราะว่าทุกพันธุ์แหละขี้อ้อนหมดอะ ลุงกิ้ว ลุงกิ้วทำหน้าเลยทำหน้าตกใจใส่สิลุงกิ้วตรงนี้สิ ลุงกิ้วดูหน้าสิตกใจสิทำหน้าตกใจใส่ อ๋อจะใส่ใจแล้ว ดูหน้าตกใจใส่ก่อน เห็นไหมครับเขาเล่นกับตัวอื่นในตัวนี้มาเลย ห้ามนะอย่างเงี้ยประมาณว่าต้องเล่นกับฉันได้คนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย เออดู หางกระดิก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  <laughs> โอเคครับแค่นี้แหละครับจะไปอาบน้ำแล้ว